รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมแต่พศนี้ผู้ใหญ่บ้านยุคใหม่ผู้ใหญ่ลี สี่จุดศูนย์
ผู้ใหญ่ลีมาแล้วผู้ใหญ่ลีสี่จุดศูนย์ผู้ใหญ่ลีมาแล้วผู้ใหญ่ลีสี่จุดศูนย์
โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้ใหญ่ลี สี่จุดศูนย์ ครับวันนี้ผมนำคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านร่องใหญ่นะฮะอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับมาลุยนาเกลือกันวันนี้และผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้ใหญ่บ้านยุค สี่จี ฮะมาเจอกับนโยบายเด็ดๆการบริหารงานชุมชนให้ก้าวไกลแบบ สี่จุดศูนย์ ครับกับรายการผู้ใหญ่ลี สี่จุดศูนย์ มา
ช่วงตีกลองประชุมสนับสนุนโดย
ซื้อประกันที่เงินติดล้อ แบ่งจ่ายได้
อืม อ้าว ถึงแล้วสปาเกลือกังหันทองครับนัดกับผู้ใหญ่บ้านไว้ที่นี่นะอืม ไปเลยดีกว่า
ผู้ใหญ่ลีมาแล้วผู้ใหญ่ลีสี่จุดศูนย์
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับผมผู้ใหญ่สมพงษ์หนูศาสตร์นะฮะหรือว่าผู้ใหญ่
สวัสดีครับ ครับผม ผู้ใหญ่เก๋ครับ
ผู้ใหญ่เก๋ครับผมโอ้โหเมื่อกี้ผมผ่านมานาเกลือบานเลย
ใช่ครับ
โอ้เห็นแล้วอยากไปทำนาเกลือหนุ่มนักข้าวสาวเอ้ยสาวนาเกลือนี่หว่าเราไม่ใช่สาว
<laughs>
เเห็นนาเกลือเห็นรถด้วย
ใช่ครับ
มีรถที่ขับในนาเกลือผู้ใหญ่
ใช่เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวได้ขับ เดี๋ยวได้ขับ เดี๋ยวพาไปขับครับผม
ได้ขับนะ โอเคมีหลายเรื่องเลยที่อยากจะถามผู้ใหญ่นะครับ
ได้ครับ
แต่ว่าไปคุยกันข้างในดีกว่า
ได้ได้เดี๋ยวผมพาไปเนาะเข้าไปที่ร่มๆครับผมครับครับ
โอเคครับ ครับผู้ใหญ่โอ้โหผมผ่านมาเห็นนาเกลือเพียบเลย
ใช่ครับ
บานเลย
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทำนาเกลือมากที่สุดในประเทศ
อ๋อตรงนี้เหรอ
เพชรบุรีเนาะบ้านแหลมบ้านแหลมใช่
อ๋อ
สามหมื่นสองพันไร่
โอ้โห ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
นะครับ สำหรับอำเภอบ้านแหลมครับผม
ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านกี่ปีแล้วครับ
เอ่อเป็นมาสองสมัยเนาะตอนแรกก็ตั้งกับเอ่อตอนอายุ
สองสมัย
ยี่สิบหก ปีนะครับ
ยี่สิบหก
ใช่ครับก็เป็นมา ห้าปี
โอ้โห
นะครับ
ยี่สิบหกปีเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ครับผม
เออเฉียบ
ก็ <laughs> แล้วก็เว้นมาอีกอ่า อีก ห้า ปีแล้วครับ ตอนนี้มาเป็นเป็นอีกสมัยหนึ่งก็ เจ็ด ปี
อ๋อครับผมกี่ครัวเรือนครับหมู่บ้านเนี่ย
ครับผม เอ่อที่นี่มี แปดสิบสาม ครัวเรือนนะครับ ประมาณ สามร้อยกว่าคน
แปดสิบสามครัวเรือนก็ไม่ไม่ใหญ่มาก
เป็นเป็นหมู่บ้านขนาดไซส์เล็กเลยครับ
ไซส์เล็กเลยนะอืมแต่ว่าพื้นที่เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ใหญ่
พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่มีนาเกลือ แต่ว่าพื้นที่ความยาวระหว่างหมู่บ้านเนี่ยประมาณแค่ สอง กิโลเมตร
อ๋อและสัดส่วนของประชากรนะฮะ
ใช่ครับ ก็เป็น
ผู้ใหญ่คนแก่เด็ก
เป็น นะฮะ ก็เป็นตอนนี้เป็นวัยวัยที่กำลังทำงานเลยถ้าส่วนใหญ่ใช่ครับถ้าส่วนใหญ่
อ๋อคนทำงาน แสดงว่าคนทำงานวัยทำงานของ คนหมู่บ้านเนี้ย
ใช่ครับ
ก็ไม่ค่อยออกจากออกจากพื้นที่เท่าไหร่
แทบไม่ได้ออกเลยครับ
แทบไม่ได้ออกเลยก็คือทำมาหากินอยู่ใน
ใช่ครับก็ ใช่ที่นี่ที่นี่รายได้ค่อนข้างดีครับผมแต่ว่ามันจะมันจะหนักหน่อย
หมู่บ้าน อ๋ออืม ครับงานงานก็จะหนักหน่อย
ใช่งานหนักงานหนักมากตากแดดร้อน
อ่าฮะ
ทำงานตั้งแต่ตีสองเลิกสามสี่ทุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นช่วงๆเป็นอะไรเงี้ยครับมีทั้งหาบเกลือแบกเกลือ
ครับ อืมแต่ ฮะ
ครับทำต่างๆเกี่ยวกับเกลือ
แต่ว่ารายได้ดี
รายได้ดีครับ
รายได้ดีอ่าอันนี้เป็นเหตุผลถ้าหมู่บ้านไหนหรือชุมชนไหนมีรายได้ดีมีสภาพคล่องนะฮะ
อือหือคนก็ไม่ออก
คนก็จะไม่ไม่ค่อยย้ายไปที่อื่นนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
ชื่อหมู่บ้านร่องใหญ่
อ่ะฮะ
ที่มาของชื่อหมู่บ้านนี่เป็นยังไงฮะ
ที่มาที่มาก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเวิ้งเนี่ยเวิ้งเนี่ยมองมาเห็นจากที่อื่นเลยเนี่ย
ฮะ
เวิ้งนี้จะเป็นแบบมีแต่แห้งแล้งเป็นนาเกลืออะไรเงี้ยครับเป็นเมื่อก่อนยังไม่ได้ทำนาเกลือแต่ว่ามันเป็นทุ่งตะกาศจะเป็นบริเวณกว้างๆเลยครับ
อ๋อ เขาเลยเรียกว่าร่องเหรอ
ใช่ใช่ครับร่องใหญ่
อ๋อร่องใหญ่เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาผมเห็นป้ายด้วย
ครับ
อะไรนะโครงการกังหันทอง
ใช่ตรงนี้กลุ่มอาชีพเกลือทะเลกังหันทองครับ
อ๋อเป็นเป็นกลุ่มอาชีพของของหมู่บ้านนี้เหรอ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยนาเกลือมันเขาเรียกอะไรราคาตกต่ำมาก
ครับ
เขาก็เลยรวมตัวกันเป็นกลุ่มอาชีพขึ้นโดยคนในชุมชนเนี่ยครับที่ทำนาเกลือ
อืม ครับ ทำนาเกลือ
ทำให้มันเกิดรายได้ขึ้นอะไรเงี้ยครับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น
อ๋อ มันเริ่มเริ่มตั้งแต่ปีไหนฮะ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ
สี่สิบหกอันนี้หกสิบโอ้โห
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วนะ
ใช่ตอนตอนที่ผมเป็นผู้ใหญ่แรกๆครับ
อ๋อแสดงว่าเริ่มกันมานานแล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับวัตถุประสงค์หลักนี่มันคืออะไรฮะ
ก็เอ่อภูมิปัญญาต่อยอดวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ที่มากที่สุดนะครับแล้วก็
อืม
ด้วยให้ราคามันมันสูงขึ้นนะครับจากราคารายได้ที่มันต่ำช่วงนั้นเกลือตกเกวียนละเจ็ดแปดร้อยเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็เริ่มสร้างกลุ่มอาชีพขึ้นมา ครับ
สร้างกลุ่มแล้วมันจะเพิ่มมูลค่า
ก็จากเกลือกิโลละบาทเนี่ยผมก็ตอนนี้ผมทำเป็นกิโลละพันบาทอะไรเงี้ยครับ
อุ้ย
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขายได้เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย
เหรอ
ครับผม
อุ้ยแต่มันต่างกันมากเลยนะ
ครับผมครับ
บาทหนึ่งกับพันมันพันเนอะ
<laughs>
พันเท่าอ่ะ
ครับผม
วู้ยได้อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับผม
เกลือนี่คือน้ำทะเลใช่ไหม
ใช่น้ำทะเล
เกลือทะเลแหละ
เกลือทะเลบ้านเรานี่แหละครับใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อ
แต่ว่าเราใช้วัตถุดิบหลักเป็นในเรื่องของดอกเกลืออะไรเงี้ยครับ
ดอกเกลือ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงดอกเกลือ
ดอกเกลือเป็นส่วนที่อยู่ในนาเกลือนี่แหละแต่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับจะมีความ
อ๋อ
เข้มข้นที่ต่ำกว่าเกลือเพราะฉะนั้นเอามาปรุงอาหารเอามาทำในเรื่องของ
มันไม่เค็มมาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมันอร่อย
ใช่แล้วเอามาเรื่องในสปาในอะไรเงี้ยเพื่อสุขภาพเงี้ยมันไม่กัดเซลล์ผิวเพราะฉะนั้นเอามาทำพวกนี้ต่อยอดได้เยอะมากครับผม
อ๋อ ครับ แล้วชาวบ้านนี่มีส่วนร่วมกับโครงการยังไง
ก็เข้ามาเป็นสมาชิกครับตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่สิบคนเริ่มแรกจัดจัดตั้งนี่ประมาณสิบกว่าคน
ทีนี้พอเขาเห็นว่าเอ้ยมีรายได้ดี
ใช่ ใช่
ผลประกอบการดีเขาเลยเข้ามาร่วมใช่ไหม
ใช่ <laughs> ใช่ ใช่เพราะตอนนี้ในเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวด้วยก็ทำให้ที่ที่นี่ก็มีคนเข้ามาเยอะอะไรเงี้ย
อืม ครับอ๋อ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเนี่ยผมอยากให้ผู้ใหญ่พาไปดูจังเลยอะ
ใช่ครับ ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อย
ได้
ก่อนอื่นเราข้างในนี้ก่อนเลย ไปดูเกลือกิโลละพันอะ อยากอยากไปดูอะ
<laughs> จริงๆเรามีการสาธิตทำให้ดูด้วยนะใช่วันนี้เดี๋ยวสาธิตการทำผลิตภัณฑ์จากเกลือการทำว่าเอาเกลือมาต่อยอดยังไงบ้างแช่เท้าขัดผิวนู่นนี่นั่น
ฮะ เออเออ โอ้อย่างนี้หมู่บ้านอื่นๆก็จำแบบไปทำได้นะเนี่ย
<laughs> ได้ครับผมสอนให้กับหมู่บ้านอื่นเยอะแยะแล้วครับครับ
อ๋อแสดงว่าที่อื่นก็มาดูงานที่นี่เหมือนกันนะว่าทำยังไงให้เกลือ
ครับผม
มีราคาโลละหนึ่งพันนะครับโอ้ยเกลือโลละพันตายแล้ว เดี๋ยวคนต้องจำไปทำมั่ง
<laughs>
<laughs> ไปไปดูกันดีกว่าผู้ใหญ่ครับ
ไปครับไป ครับผม
ผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่บ้านยุคใหม่ ทันสมัยกลองไม่ต้องตี ยุค สี่จุดศูนย์ ใช้เทคโนโลยีดูแลลูกบ้าน
อันนี้ครับที่บอกที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากดอกเกลือ
วู้ อันนี้เหรอ
ใช่ครับตอนนี้
อุ้ยมีหลายอย่างเลยนะผู้ใหญ่
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้อุ้ย สบู่
ใช่ครับก็คือ ก็คือใช้ดอกเกลือนี่แหละครับแล้วก็ทำเป็นวัตถุดิบหลักแล้วก็เอามาผสมสมุนไพรต่าง
สบู่ อืม นี่นะฮะสบู่ สบู่เอ้ยเกลือเนี่ยเขาประโยชน์เขาเยอะนะ
ๆใช่ครับก็คือหลักๆเลยคือฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
เออ
นะครับ
ทำไมแปรงฟงแปรงฟันก็เกลือนี่แหละใช่ไหมสมัยโบราณอันนี้อะไรครับ
เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน ใช่ อันนี้เป็นเกลือขัดผิวในน้ำนมครับ
โอ
ก็จากเกลือเหมือนกันอันนี้เอามาขัดผิวสครับผิวอะไรพวกนี้ครับ
้ อืม
อ่าฮะ
เวลาเราลงไปในอ่างจากุชี่อะไรอย่างนี้
อันนี้อันนี้จะเป็นตัวนี้ครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้จะเป็นบาร์บอมตัวนี้ที่แช่แล้ว
แช่แล้วฟอง
อ่า
มีฟองโอ้โหบาร์บอมนะฮะ
ครับนี่ครับตัวนี้
งงกันนะสิภาษาอังกฤษ
<laughs> เมื่อก่อนจะเป็นตัวนี้ ตัวแช่ธรรมดาก็คือเอาดอกเกลือก็ไปใส่แช่เท้า
อ๋ออันนี้ เป็นผงเกลือ
อ่าใช่เป็นดอกเกลือแล้วก็ใส่เท้าใส่อะไรเงี้ยใส่ในอ่างแต่ตอนนี้ลูกค้าบอกเพิ่มเติมให้มัน
อ๋อ ฟองอลังการหน่อยเอาแบบทีเดียวลงไป
สำเร็จรูปอ่า อ่าให้มัน อ่าใช่ใช่
แล้วก็เห็นผลเลย
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ก็จะหยาบหน่อย
อันนี้ดอกเกลือวัตถุดิบหลักเลยตัวนี้ คือดอกเกลือเลยเนี่ยครับ
อ่านี่ดอกเกลือนะฮะ
คือที่เห็นในนาเนี่ยครับตักมาแบบนี้ครับ
ตักมาเอ้ยขาวเองอย่างนี้เลยเหรอผู้ใหญ่
ใช่ครับใช่ไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาเลย
นี่นี่ธรรมชาติเลยฮะขาวธรรมชาติเลยเห็นปะ
ครับ
ถ้าเป็นเกลือธรรมดาก็กิโลละบาท
ครับผม
ถ้าไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้นะฮะ
ใช่ครับ
เรื่องการต่อยอดเรื่องการสร้าง มูลค่าเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
มันก็จะมูลค่าเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
อุ้ยไม่รู้อะ ผมจะไปดูนาเกลือไปกันเลยดีกว่าผู้ใหญ่ครับ
ครับผมไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างครับครับผม
ไปครับผม
ผู้ใหญ่ลีสี่จุดศูนย์